กำลังแนะนำเนี่ยอันนี้เป็น
บักจ้อง
บักตองนะมีบักตองมี เอ่อ มีอย่างเนี้ยละบักตองบักเฟือง
บักเฟือง
อ่า บักนัด
จอมบักเฟืองบักนัด
เอ่อกล้วยเน่ บักกล้วยน้ำว้าน้ำแน่ครับแล้วแต่ เอ่อ ให้เอาจาก ในพื้นที่ที่เรามีอยู่ คอนเซปต์ก็คือประหยัดเรียบง่ายใช้ของที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ อันนี้ก็จะทำให้เราประหยัดไม่ต้องเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้เป็นการบันทึกข้อมูลของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่ทุ่งธรรม ดอนขี้คอนตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ที่เห็นอยู่คือนาปรังของเรานะครับ เมื่อวานเราเอาน้ำ เข้าแปลงนา นาปรังนี้เนี่ยเราใช้สูตรน้ำสองบวกสองครับการเตรียมพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวสาวน้อยรถทัวร์ครับ ที่สำคัญก็คือการทำนาที่นี่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับ เราจะเน้นการใช้ปุ๋ย หมักผลไม้ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของพวกเรา ที่สำคัญก็คือสับปะรดบ้านหม้อ ศรีเชียงใหม่หนองคายนี่มีชื่อเสียงครับ หอมหวานกรอบ ส่วนที่ไม่ได้ใช้นะครับเราก็จะเอามา ทำปุ๋ยหมักสับปะรดครับ นี่คือน้ำหมักผลไม้รวมนะครับ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น ก็มีบักกัน กระท้อนสับปะรด บักม่วง บักกล้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือ ปุ๋ยหมักขี้งัวครับ เอาขี้งัวมา เอาด่างเขียวเป็นถุงมาใส่แล้วก็ เอาขี้งัวกระสอบหนึ่งลงไปครับ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทนี่ครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำให้มันเต็มนะนี่ครับ ขี้งัวก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ เอามาเสริมครับ เอามาเสริมใส่กับน้ำหมักผลไม้ ครับ ตรงนี้นะครับก็เสียไปใส่ แปลงนาเขาครับ นะ นา ปลูก นาปรังตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วครับเดี๋ยวเขาก็จะไปใส่ครับแล้วก็หดน้ำวิธีการ ให้ปุ๋ยก็แบบง่ายครับของผม เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็เล่นสงกรานต์ครับเล่นสงกรานต์กับต้นข้าว วิธีเล่นสงกรานต์ก็คือเราเอาปุ๋ย หมักผลไม้ครับแล้วก็สาดไปอย่างนี้ครับ หมายความว่าเรา ให้ปุ๋ยครับ แต่ให้ปุ๋ยวิธีของผมก็คือเล่นสงกรานต์กับต้นไม้ ต้นข้าวด้วยครับแบบนี้ครับ ที่ทุ่งทำก็จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ อันนี้น้ำหมักผลไม้ครับทีนี้เราต้องการ ประมาณสัก สิบลิตรเนี่ย ก็พอแล้วเดี๋ยวมันมันมันเอาลำบากพอแล้วพอแล้ว เนี่ยอันนี้เข้มอันนี้อันนี้มันเข้มข้นเด้อ ไอ้เข้มข้นเนี่ยเอาแค่สองจอง น้ำหมักเข้มข้นครับทีนี้พี่วัดก็เติมน้ำลงไปละ วันนี้เขาก็ไปสาด เอ่อสาดมุมขอบ เราก็ยางไปกลางคุณนะ ถ้าสาด
มีจักได้
เออเอาคันก็ได้ครับ วันนี้ก็นักมวยสรนักเกียรติศักดิ์คงคาเกษียณอายุก็กลับจากปารีสมาอยู่ ศึกษา วิถีท้องทุ่งครับที่ทุ่งธรรม วันนี้ก็ ครบหนึ่งเดือนของการ ทำนาปลังที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ ข้าวเหนียวสาวน้อยรถทัวร์ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา และนี่คือเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือเล่นสงกรานต์กับต้นข้าวก็คือ ให้ปุ๋ยแปลงนาครับ ครับก็ประมาณนี้แหละครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย นี่เป็นการให้ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งนะครับ ในการทำนาปรังของเรา หลังจากที่เรา หว่านเมล็ดพันธุ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่ก็จะครบเดือนวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการให้ปุ๋ย ในแบบฉบับของ ชาวนาสามสลึงครับบ่เต็มบาทครับสวัสดีครับ